สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ขอบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นศึกใหญ่ถึงสองศึกด้วยกันในคลิปเดียวค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องเว่นไปไกลนะคะ ใครอยากฟังตั้งแต่ตอนแรกกดไปดูตรงนี้เลยวิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้ว ส่วนใครที่รำคาญความเว่นของวิวและทนดูไม่ได้ถึง หกสิบเจ็ดสิบ ตอนเนี่ยนะคะ ก็ตรงนี้เช่นกันค่ะเล่าไว้แล้วแค่ สิบ นาทีจบทั้งเรื่องเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Twitter Instagram นะคะ เพราะว่าในทุกช่องทางมีเนื้อหาที่แตกต่างกันไปค่ะ ใครที่กดติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดดาว กด See First กดทุกอย่างเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเนาะโอเค พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยพระรามออกไปรบกับกุมภกันใช่ไหมคะ แล้วก็ฆ่ากุมภกันตายไป ทำให้เหล่าสายลับของกรุงลงกาเนี่ยนะคะ รีบวิ่งกลับไปที่กรุงลงกาค่ะ แล้วก็ไปรายงานให้ทศกัณฐ์ฟังนะคะ ทศกัณฐ์ได้ยินว่ากุมภกันตาย ทศกัณฐ์ตกใจมาก ทศกัณฐ์เนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากุมภกันจะตายนะคะ เพราะว่ามั่นใจในฝีมือของน้องชายตัวเองมากๆ ทศกัณฐ์ทำอะไรไม่ถูกค่ะ ก็เลยต้องเล่นของแรงขึ้นไปอีก ด้วยการสั่งให้คนเนี่ยนะคะ ไปเรียกอินทรชิตลูกรักของตัวเองมาค่ะ ซึ่งอินทรชิตเนี่ยต้องบอกว่าทศกัณฐ์มั่นใจในตัวอินทรชิตมากนะคะ อินทรชิตไม่เคยรบแพ้ค่ะ และอินทรชิตเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วอินทรชิตผู้พิชิตพระอินทร์นะคะ ดังนั้นระดับกระจอกแบบมนุษย์สองคนไม่น่าจะเหลือจากมืออินทรชิตได้ค่ะ ดังนั้นเมื่ออินทรชิตมาทศกัณฐ์ก็เล่าให้อินทรชิตฟังนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น อินทรชิตเนี่ยนะคะ ฟังพ่อเล่าเรื่องต่างๆ ว่าแบบตอนนี้กำลังรบกับมนุษย์อยู่อะไรอยู่ แล้วก็ได้ยินไปว่าตอนนี้กุมภกันตายไปแล้วนะคะ อินทรชิตตกใจมาก อินทรชิตแบบเฮ้ยกุมภกันตายได้ยังไงนะคะ ก็มีความเศร้าเสียใจต่างๆนานา แต่เพลิงแค้นมากกว่าค่ะ ดังนั้นอินทรชิตก็เลยคิดว่าได้เดี๋ยวฉันจะออกไปล้างแค้นให้อาฉันเองกับอีกแค่มนุษย์จ้อยร่อยสองคนไม่มีทางหรอกที่จะคณามือฉัน ดังนั้นนะคะ อินทรชิตก็เลยจัดการจัดทัพต่างๆใหญ่โตค่ะ และแน่นอนนะคะ ด้วยความที่เป็นลูกรักอินทรชิตก่อนออกไปรบค่ะ ก็ต้องไปหาแม่ของตัวเองก่อน ซึ่งก็คือนางมณโฑนั่นเองนะคะ ไปถึงก็บอกแม่บอกว่าแม่พ่อให้ผมออกไปรบนู่นนี่นั่น ซึ่งนางมณโฑได้ยินเหมือนว่านางมณโฑแบบ อินทรชิตลูกแม่ไม่อยากให้ลูกออกไปเลย คือลูกกำลังจะไปสู้เหมือนเอาหิ่งห้อยไปสู้กับแสงไฟ ลูกทำไมถึงต้องออกไปรบกับพระนารายณ์ด้วยแม่รับไม่ได้ แม่คิดว่ามนุษย์สองคนนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากแม่เสียดายลูกจังเลย ซึ่งทำให้อินทรชิตนะคะ แบบปัดเลยนะประมาณว่าแบบแม่แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะแม่ไม่เกรงใจผมเลย ผมก็เป็นถึงวงพรหมสืบเชื้อสายมาจากพระพรหมแม่คิดว่าผมกลัวมนุษย์สองคนเหรอ แม่ไม่ได้นะแม่ ผมจะต้องออกไปรบ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ นางมณโฑแม้ว่าจะอยากห้ามอินทรชิตแค่ไหนก็ตามแต่นางมณโฑก็กลัวทศกัณฐ์ค่ะ ก็เลยต้องปล่อยให้อินทรชิตออกไปนะคะ ซึ่งเมื่ออินทรชิตบอกลาแม่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะอินทรชิตก็เดินทางออกไปนอกเมืองค่ะไปที่สนามรบไปถึงก็ตั้งกองทัพรออยู่ซึ่งแน่นอนว่าการเดินทัพของอินทรชิตเนี่ยนะคะก็จะต้องเสียงดังครึกโครมเลื่อนลั่นไปทั้งทั่วปฐพีเลยประมาณนี้ทำให้ฝั่งกองทัพพระรามเนี่ยสงสัยขึ้นมาอีกทีว่าเอ๊ะเมื่อวานฉันก็ฆ่ากุมภกันทิ้งไปแล้วใครยกทัพออกมานะพระรามนะคะก็เลยหันไปถามพี่เพกค่ะประมาณว่าพี่เพกวันนี้ใครยกทัพออกมารบหรอไหนรายงานมาซิซึ่งพี่เพกนะคะก็ดูดวงดูดวงต่างๆแล้วก็บอกว่าอ๋อตามดวงชะตาเนี่ยกล่าวว่าวันนี้คนที่ยกทัพออกมารบเนี่ยนะจะเป็นอินทรชิตลูกรักของทศกัณฐ์นั่นเองซึ่งอินทรชิตเนี่ยเก่งมากไม่มีทางที่ลิงตัวไหนเนี่ยจะต่อสู้กับอินทรชิตได้ดังนั้นวันนี้ขอแนะนำให้พระลักษมณ์เป็นคนที่ออกไปสู้กับอินทรชิตค่ะเอาจริงๆถ้าเป็นพระลักษมณ์นะคงแบบเอ๊ะในใจนิดนึงเอ๊ะตอนออกไปสู้กับกุมภกันมันก็มีบอกนะวันนี้กุมภกันถึงฆาตวันนี้ก็ไม่ได้บอกอินทรชิตถึงฆาตนี่ทำไมส่งฉันออกไปอีกแล้วล่ะทำนองนั้นค่ะอย่างไรก็ดีพระลักษมณ์ในเรื่องนี้ไม่สงสัยนะคะพระลักษมณ์ออกไปรบกับอินทรชิตค่ะก่อนออกไปนี่ก็มีความแบบว่ามีฉากสาววายจิ้นเล็กน้อยนะคะเพราะว่าทุกครั้งก่อนออกไปรบเนี่ยพระรามก็จะมีการแบบกอดน้องประมาณว่าแบบโอ้น้องรักของพี่ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ฉันได้ชัยชนะกลับมาอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะสุดท้ายค่ะพระลักษมณ์ก็ยกทัพออกไปรบกับอินทรชิตนะคะไปถึงเนี่ยอย่างแรกเลยอินทรชิตมองหน้าก่อนประมาณว่าเอ๊ะใครยกออกมารบกับเรานะอ่ะดูเป็นมนุษย์เอ๊ะนี่คนพี่หรือคนน้องหน้าตาก็ออกจะดีเอวบางร่างน้อยอีกแล้วนะคะคือยักษ์นี่ชอบชมพระรามกับพระลักษมณ์ก็คงแบบหล่อจริงอะประมาณนั้นนะเอวบางร่างน้อยอันนี้คนพี่หรือคนน้องนะซึ่งอินทรชิตก็หันไปถามเสนาบดีแถวนั้นนะคะเสนาบดีก็บอกว่าอ๋อคนที่ยกออกมารบเนี่ยคือพระลักษมณ์ซึ่งเป็นคนน้องวันก่อนเพิ่งจะโดนหอกของกุมกันปักอกไปก็เลยออกมารบประมาณนั้นแหละซึ่งอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพระลักษมณ์ทำไมถึงฟื้นฟูร่างกายเร็วขนาดนั้นถ้าเอาจริงๆนี่ก็เพิ่งจะประมาณสามวันหลังจากที่โดนหอกปักอกเองนะแต่ว่าก็ออกมารบแล้วนะคะซึ่งอินทรชิตเนี่ยพอได้ยินอย่างนี้ก็เลยตะโกนออกไปค่ะประมาณว่าฮัลโหลพระลักษมณ์เจ้าเนี่ยกล้ามากเลยนะจะมารบกับเราเราคืออินทรชิตผู้ยิ่งใหญ่เราไม่กลัวใครทั้งสิ้นในโลกนอกจากพระผู้เป็นใหญ่ในโลกพระอิศวรพระพรหมพระนารายณ์ประมาณนั้นเจ้ากล้าดียังไงมาสู้กับเราถ้ารักตัวกลัวตายรีบกลับไปดีไหมนะคะซึ่งพระลักษมณ์เนี่ยได้ยินอย่างนั้นก็ตะโกนขึ้นมาบ้างประมาณว่าเน่อินทรชิตเจ้านี่มันจะกล้าไปแล้วกล้ายกชื่อของเทพเจ้าทั้งสามมาขู่เราเชียวหรอเจ้ารู้ไหมว่าเราเป็นใครเราเป็นน้องของพระนารายณ์นะเรานี่แหละจะมาสู้กับเจ้าเองว่าแล้วทั้งสองฝ่ายก็ตะลุมบอลกันนะคะตะลุมบอลกันต่างๆนานาอินทรชิตนี่เป็นยักษ์ที่ได้รับพรจากแบบเทพเจ้าเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีลูกศรสามดอกเช่นเดียวกันอินทรชิตนี่ก็ใช้ลูกศรยิงเหมือนฝั่งพระรามเลยคือศรก็แบบตระกูลเดียวกันประมาณนั้นแหละก็ยิงไปเป็นไฟยิงเป็นนู่นยิงเป็นนี่โดนลิงเนี่ยตายยับไปหมดนะคะหนุมานค่ะเห็นอินทรชิตบุกเข้ามาแบบนั้นหนุมานก็กระโดดไปขวางอินทรชิตประมาณว่าอินทรชิตแกกล้าดีไปแล้วแกมาฆ่าเหล่าลิงแบบนี้ได้อย่างไร อะไรประมาณนี้ อินทรชิตนะคะก็มีการด่ากับหนุมานประมาณว่าแหมไอ้ลิงกระจอกกล้าดียังไงมาขวางรถฉันเดี๋ยวแม่ยิงตายเลยนะคะซึ่งหนุมานก็มีความเถียงกลับประมาณว่าน้อยแน่แกมาด่าฉันเหรอฉันนี่เป็นหลานพาลีนะต่อให้พ่อแกฉันก็ไม่กลัวประมาณนั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายเถียงยังไม่ทันขาดคำนะคะอินทรชิตขึ้นลูกธนูค่ะแล้วก็ยิงลูกศรไปโดนตัวหนุมานนะคะปักหนุมานน็อกสลบอยู่ตรงนั้นเลยนะคะใช่ค่ะอินทรชิตสามารถยิงหนุมานน็อกได้นะทุกคนหลังจากนั้นค่ะพอเห็นหนุมานน็อกไปสุครีพตกใจนะคะสุครีพก็เลยวิ่งออกมาสู้กับอินทรชิตเป็นตัวถัดไปค่ะก็ออกมาประมาณว่าแบบแกหยุดเดี๋ยวนี้นะแกกล้าดีไงมายิงหลานฉันอินทรชิตก็มีความด่าตอบประมาณว่าเฮ้อกล้ามาขวางฉันหรอเดี๋ยวก็น็อกไปอีกตัวนึงหรอกประมาณนั้นซึ่งสุครีพก็บอกว่าน้อยแน่แกแกไม่รู้เหรอว่าแม้แต่พ่อแกเนี่ยวันนั้นฉันยังเอาเท้าคีบมงกุฎได้เลยแกกล้าดีไงมาสู้กับฉันเถียงกันไปเถียงกันมานะคะสุดท้ายอินทรชิตเอาลูกศรอีกดอกหนึ่งยิงไปหาสุครีพปักสุครีพน็อกไปอีกตัวนะคะแล้วลูกศรนั้นก็เด้งไปปัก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 เรียกได้ว่าพวกเหล่าเสนาวานรพวกแบบสิบแปดมงกุฎทั้งหลายน็อกเรียบไปหมดเลยนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้พระลักษณ์เนี่ยโกรธมากพระลักษณ์แบบน้อยแน่แกแกมาน็อกลิงของฉันเยอะขนาดนี้ได้อย่างไรดังนั้นนะคะพระลักษณ์ก็เลยหยิบลูกศรขึ้นมาค่ะดอกหนึ่งแผลงศรไปกลางสนามรบฟิวปรากฏว่าแผลงไปเป็นลมนะคะไม่ได้หมายถึงพระลักษณ์เนี่ยเป็นลมนะแต่หมายถึงว่าลูกศรกลายเป็นลมพัดไปอ่อนๆทั่วสนามรบทำให้เหล่าลิงทั้งหลายฟื้นกลับขึ้นมาหมดเลยค่ะและลูกศรนั้นนะคะก็ไปชนกับรถของอินทรชิตทำให้รถของอินทรชิตเนี่ยแหลกสลายปรึ้มออกไปเลยอินทรชิตตกรถลงมานะคะเจ็บมากแต่ว่าก็โกรธไงอินทรชิตก็เลยไปปีนรถของพระลักษมณ์นะคะแล้วก็ปีนขึ้นไปก็พยายามจะไปสู้กับพระลักษมณ์พระลักษมณ์ก็เห็นอินทรชิตปีนรถขึ้นมาใช่ไหมก็เลยเอาคันศรของตัวเองเนี่ยไล่ฟาดอินทรชิตประมาณว่าแบบนี่แน่นี่แน่นี่แน่ลงไปจากรถฉันนะก็สู้กันไปสู้กันมานะคะสุดท้ายนะคะก็มีการยิงธนูสู้กันไปต่างๆนานาพระลักษมณ์สามารถยิงธนูโดนตัวอินทรชิตได้หนึ่งดอกด้วยกันนะคะเน้นว่าพระลักษมณ์ยิงธนูโดนอินทรชิตได้หนึ่งดอกนะแล้วก็ปักไปแล้วอินทรชิตแบบเจ็บปางตายเลยแต่ว่าความสามารถพิเศษของอินทรชิตก็คือสามารถสวดมนต์ต่างๆหาพระพรหมได้แล้วก็ลูบตัวไปลูกศรก็หลุดกระเด็นออกมาฟิวและทั้งสองก็สู้กันไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหล่าเทเลทับบี้บอกลาอ่ะมุกซ้ำพอนะจ๊ะก็ประมาณนั้นอินทรชิตก็เลยอาศัยจังหวะที่ตัวเองกำลังเหมือนเพลียงพล้ำจะแพ้จะแพ้เนี่ยบอกพระลักษมณ์บอกว่าอะฟ้ามืดแล้วพระลักษมณ์นี่เดี๋ยวเราก็มองไม่เห็นกันหรอกแยกย้ายกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารบกันใหม่แล้วก็สะบัดก้นกลับเมืองไปเลยนะคะเห็นได้ชัดว่าวันนี้จริงๆแล้วพระลักษมณ์ชนะนะทุกคนอย่าคิดว่าพระลักษมณ์อ่อนนะคะพระลักษมณ์เก่งนะแต่ว่าพระลักษมณ์เนี่ยเจอคู่ต่อสู้ที่ฝีมือค่อนข้างสูงกว่าตัวเองหลายรอบค่ะซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าพระลักษมณ์ไม่อ่อนยังไงก็หาอ่านได้ในหนังสือวรรณคดีไทยไดเจสต์นะคะทุกคนก็สามารถซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะใช่ค่ะขายของไม่ได้ขายนานแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะทั้งสองฝ่ายก็กลับไปที่เมืองของตัวเองค่ะฝั่งพระลักษมณ์เนี่ยนะคะก็ไปรายงานให้พี่ตัวเองฟังค่ะประมาณว่าพี่รามคะผมชนะดีใจกับผมหน่อยนะคะ ซึ่งพระรามนี่ก็ชื่นชมพระลักษณ์ต่างๆนานาค่ะตัดภาพไปที่ฝั่งอินทรชิตกลับบ้านไปฟ้องพ่อประมาณว่าพ่อครับแย่แล้วมนุษย์มันเก่งกว่าที่ผมคิดไม่ได้การแล้วผมคิดว่าผมจะต้องไปปลุกศรนาคบาศขึ้นมาไปปลุกเสกทำพิธีต่างๆเป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อที่จะเอาศรนาคบาศแบบ full power เนี่ยนะมาสู้กับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ระหว่างเจ็ดวันที่ผมไม่อยู่เนี่ยพ่อช่วยหาใครไปสู้รบกับเหล่ามนุษย์พวกนี้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเจ็ดวันขอไปปลุกศรก่อนนะซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยนะคะได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจมากว่าแบบในที่สุดลูกฉันเอาจริงแล้วเว้ยลูกฉันไม่ได้ออกไปด้วยลูกศรกระจอกกระจอกนะนี่ลูกฉันจะไปปลุกศรเทพขึ้นมาใช้แล้วดังนั้นนะคะทศกัณฐ์ก็เลยสั่งให้คนไปตามมังกรกันมาค่ะจำมังกรกันกันได้ไหมมังกรกันนี่เป็นลูกชายของพญาขอนพญาขอนทูตขอนตรีเสียนจำได้ใช่ไหมคะน้องชายของทศกัณฐ์ที่สามนักขาวิ่งไปฟ้องสามคนแรกเลยแล้วก็โดนฆ่าตายไปนะคะทศกัณฐ์บอกว่าให้ไปตามมังกรกันมาสู้รบกับฝั่งพระรามต่อค่ะในขณะที่ทศกัณฐ์ให้คนไปตามมังกรกันนะคะฝั่งอินทรชิตก็รีบเดินทางไปที่ภูเขาแห่งหนึ่งค่ะไปถึงนะคะก็ไปนั่งอยู่บริเวณต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งค่ะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็มีโพรงไม้ขนาดใหญ่ค่ะไปถึงอินทรชิตก็ไล่พวกภูตผีปีศาจอะไรที่สิงอยู่ในโพรงไม้นั้นทิ้งไปนะคะแล้วตัวเองก็เข้าไปนั่งบริกรรมคาถาอยู่ข้างในค่ะเรียกให้เหล่านาคทั้งหลายเนี่ยนะคะทนไม่ได้ค่ะขึ้นมาจากบาดาลมาถึงก็มาคายพิษใส่ลูกศรนาคบาศของตัวเองคายคายคายไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะคะอินทรชิตก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆค่ะตัดภาพกลับมาที่มังกรกันนะคะเสนาบดีของทศกัณฐ์เดินทางไปหามังกรกันแล้วก็ไปรายงานมังกรกันนะคะว่าตอนนี้กรุงลงกามีศึกมีมนุษย์สองคนบุกมาทศกัณฐ์ให้มาตามไปช่วยด้วยนะคะซึ่งมังกรกันได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจรีบยกทัพจากเมืองโรมคันมาที่กรุงลงกาทันทีค่ะมาถึงก็ถามทศกัณฐ์ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรต่างๆนะคะซึ่งทศกัณฐ์ก็เล่าให้มังกรกันฟังค่ะว่าตอนนี้เรามีศึกกับพระรามพระลักษณ์จำได้ไหมคนที่ฆ่าพ่อหลานไงประมาณนั้นนะคะทำให้มังกรกันขึ้นมากๆเลยแล้วในที่สุดวันรุ่งขึ้นมังกรกันก็เลยตัดสินใจยกทัพออกไปเตรียมรบกับฝั่งพระรามค่ะตัดภาพมาที่ฝั่งพระรามนะคะพระรามนอนไม่หลับทั้งคืนค่ะมีความรู้สึกว่าแบบอยากเอาชนะอยากให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยนางสีดากลับมานะคะดังนั้นพอรุ่งเช้านะคะได้ยินเสียงฝั่งยักษ์เนี่ยเคลื่อนทัพออกมาพระรามก็หันไปถามพิเภกทันทีซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพระรามไม่ยกทัพออกไปก่อนบ้างปล่อยยักษ์ยกทัพออกมาก่อนตลอดเลยนะพระรามก็ถามพิเภกว่าวันนี้ใครยกทัพออกมาเราควรจะส่งใครออกไปดีพิเภกนะคะดูดวงดูชะตาอะไรต่างๆแล้วก็บอกว่าวันนี้คนที่ยกทัพออกมาคือมังกรกันลูกของพญาขอนซึ่งเก่งมากไม่มีใครสามารถสู้กับมังกรกันได้นอกจากพระองค์เองนั่นแหละดังนั้นพระรามนะคะก็เลยตัดสินใจยกทัพออกไปด้วยตัวเองค่ะไปถึงก็เจอมังกรกันนะคะก็มีการด่ากันตามธรรมเนียมต่างๆมากมายเช่นมังกรกันก็บอกว่าไอ้มนุษย์ตัวกระจ้อยร่อยกล้าดียังไงมาสู้กับฉันเดี๋ยวฉันจะฆ่าทิ้งเลยนะคะซึ่งพระรามก็มีการด่ากลับประมาณว่าวายมังกรกันจำไม่ได้เหรอว่าใครฆ่าพ่อเจ้าอ่ะฆ่าเองฮัลโหล เจ้าอยากตายใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะคะว่าแล้วทั้งสองฝั่งก็มีการต่อสู้กันต่างๆนานาค่ะตั้งแต่ยิงลูกศรใส่กันอ่ะก็เหมือนปกตินั่นแหละไม่ต้องเล่าเวิ้นเวอหรอกยิงเป็นไฟอันนี้ก็ยิงเป็นน้ำดับยิงเป็นอาวุธอันนี้ก็ยิงไปฆ่าล้างอาวุธทิ้งประมาณนั้นนะคะรวมไปถึงมังกรกันเนี่ยก็มีการเคลี้ยงจงเคลี้ยงจักรออกมาด้วยพระรามก็ยิงลูกศรไปทำลายจักรของมังกรกันได้เช่นกันค่ะมีจุดแตกต่างอยู่นิดนึงคือมังกรกันเนี่ยเก่งมากเพราะว่าสามารถยิงลูกศรอันนึงเนี่ยมาแล้วก็ยิงมาถึงตัวพระรามได้เลยนะคะแล้วก็ตัดเกราะของพระรามเนี่ยขาดออกจากตัวได้ซึ่งพระรามก็ชื่นชมว่าแบบเฮ้ยสองพ่อลูกเนี่ยเก่งคราวที่แล้วพญาขอนคนพ่อเนี่ยก็สามารถทำให้คันธนูของพระรามหักได้จำได้ใช่ไหมที่คราวที่แล้วพระรามคันศรหักแล้วต้องแบบไปเรียกก้อนเมฆมาจากคลาวประมาณว่าที่ฝากไว้ช่วยเอาคันศรคืนมาหน่อยประมาณนั้นนะคะอันนั้นคือพ่อของมังกรกันค่ะส่วนมังกรกันตัดเกราะได้พระรามก็ชื่นชมนะคะเสร็จแล้วก็จัดการเอาลูกธนูมายิงใส่มังกรกันรัวๆไปค่ะซึ่งทำให้มังกรกันเนี่ยรถหักคนนั่นตายคนนี้ตายสุดท้ายนะคะมังกรกันเหลือตัวคนเดียวกลางสนามรบค่ะก็รู้สึกว่าแบบกลัวตัวสั่นรู้สึกว่าฉันสู้ไม่ได้ทำยังไงดีดังนั้นมังกรกันนะคะก็เลยเหาะหนีขึ้นไปบนกลีบเมฆค่ะแล้วก็บันดาลให้ฝนเนี่ยตกลงมาเป็นถ่านเป็นไฟเป็นเพลิงเต็มไปหมดเลยซึ่งทำให้พระรามเนี่ยงงมากคือสู้ๆกันอยู่ดีๆคู่ต่อสู้หายนึกออกปะดังนั้นเมื่อพระรามงงคิดว่าพระรามจะทำอะไรคะเดาไม่ยากเลยพระรามก็ต้องหันไปถามพี่เพกค่ะประมาณว่าฮัลโหลพี่เพกคู่ต่อสู้หายเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเป็นไฟเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งพี่เพกก็บอกพระรามค่ะบอกว่าอ๋อมังกรกันสู้ไม่ได้ตอนนี้ก็เลยเหาะขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วก็สวดมนต์ภาวนาอะไรต่างๆทิ้งลูกไฟลงมาค่ะพระรามก็เลยเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้านะคะปรากฏว่าบนฟ้าเนี่ยมังกรกันแยกร่างค่ะใช้คาถาแยกเงาพันร่างประมาณนั้นนะ
影分身の術。
แยกตัวเองออกเป็นมังกรกันเต็มฟ้าไปหมดเลยนะคะซึ่งพระรามก็งงอีกประมาณว่าเอาละฉันจะเอาลูกศรยิงมันให้ร่วงเลยแต่มันคือคนไหนอะคือไม่รู้จะยิงคนไหนดีทำนองนี้ซึ่งแน่นอนว่าพระรามก็จะต้องหันไปถามพี่เพกค่ะประมาณว่าฮัลโหลพี่เพกคือมังกรกันเต็มฟ้าเลยยิงคนไหนดีนะคะซึ่งพี่เพกนะคะก็บอกพระรามประมาณว่าจะไปยากอะไรลูกศรท่านเนี่ยมันลูกศรธรรมดาที่ไหนนี่แบบขีปนาวุธชัดๆนะคะสามารถสั่งได้ล็อกเป้าได้ท่านก็แค่กระซิบบอกลูกศรว่าเอาละไปยิงมังกรกันตัวจริงนะเดี๋ยวลูกศรมันไปหาเองแหละว่าตัวไหนตัวจริงดังนั้นนะคะพระรามก็เลยยกศรขึ้นมาแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าปิ้วไปค่ะและศรพรหมาสของพระรามก็พุ่งเข้าไปหามังกรกันตัวจริงนะคะโดนตัวมังกรกันตกลงมาตายในที่สุดค่ะทำให้เหล่าสายลับของทศกัณฐ์เนี่ยต้องรีบวิ่งกลับไปแจ้งให้ทศกัณฐ์รู้นะคะและทำให้ทศกัณฐ์ตกใจมากประมาณว่าโอ้ไม่นะมังกรกันหลานรักเจ้าไม่น่าอายุสั้นเลยแล้วทีนี้จะหาใครไปขัดทัพแทนล่ะอินทรชิตก็ยังไม่กลับมานะคะส่วนฝั่งพระรามนี่ก็เฮกันไปตามเรื่องตามราวค่ะซึ่งทำให้วิวคิดว่าวันนี้คลิปเรายาวพอสมควรแล้วควรตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะคะใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะและพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงลูกศรของพระรามนี่โกงอย่างแรงเลยนะคือแบบยิงมั่วยังโดนอ่ะคิดดูสิมีแบบเป้าเต็มไปหมดก็ยิงมั่วไปแล้วมันก็โดนเป้างั้นแปลว่าวันหลังนี่แบบคิดจะยิงยังไงก็หันหลังยิงก็ได้ไหมหรือยังไงก็ได้ยิงยิงไปเดี๋ยวลูกศรมันก็วิ่งเข้าไปตรงเป้าเองอ่ะคือแบบโกงอ่ะโกงไปขนาดไหนนะทุกคนช่างมันเถอะค่ะวันนี้ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ